True Sphere สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pattra pornwichian ตำแหน่ง Senior Receptionist ประจำ True Sphere Bluport หัวหิน ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำและเชิญชวนสิทธิพิเศษ TrueBlack Family ให้เข้าใจง่ายและเห็นภาพ ประจำวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม True Sphere สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sphere Air อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ Sphere Air มาพร้อมกับสิทธิพิเศษดีๆ ให้กับลูกค้า True Black Card ลูกค้าคนพิเศษเช่นทุกท่านเลยนะคะ สิทธิพิเศษวันนี้ที่ Sphere Air จะพาไปรู้จักกันนะคะ นั่นก็คือ TrueBlack Family ค่ะ สำหรับสิทธิพิเศษนี้นะคะ นอกจากว่าทุกท่านนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เป็น True Black Card แล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังอยากจะเพิ่มสมาชิก True Black Card ให้กับครอบครัวของคุณค่ะ สำหรับสิทธิพิเศษนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ TrueBlack Family นะคะ จะเป็นสิทธิพิเศษที่ให้คุณนะคะ สามารถเชิญชวนสมาชิกในครอบครัวของคุณค่ะ มาร่วมเป็นสมาชิก True Black Card ด้วยกันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดานะคะ พี่น้อง หรือว่าสามีภรรยาค่ะ คุณก็สามารถเชิญชวนได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถเชิญชวนมาเป็นสมาชิก True Black Card ได้สูงสุดถึง สามสิบ ด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ Sphere Air จึงมีรูปภาพนะคะ ในส่วนของการเชิญชวนนะคะ มาให้เห็นภาพด้วยนะคะ ค่ะ ปกติแล้วก็จะมีบัตรหลักนะคะ แล้วก็จะมีด้านล่างอีก สาม ใบนะคะ นั่นก็คือทุกท่านนะคะ ก็จะสามารถรับสิทธิพิเศษของลูกค้า True Black Card ได้เท่าเทียมกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใช้บริการที่ True Sphere ทุกสาขา รับ Welcome Set ฟรี หรือว่าส่วนลดพิเศษต่างๆ จากการซื้อสินค้าและบริการนะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์ได้เช่นเดียวกับบัตรหลักเลยค่ะ ซึ่งเงื่อนไขของการรับสิทธิ์นะคะ เพียงแค่คุณนะคะ เปิดใช้บริการเบอร์ True Move H นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ค่ะ หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมเข้ามานะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์ได้ค่ะ หรือถ้าหากคุณมีเบอร์อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำเบอร์นั้นนะคะ มาอัพแพ็กเกจได้ค่ะ ซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นในการรับสิทธิ์นะคะ ก็เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ในการรับสิทธิ์ค่ะ สำหรับ True Black Card นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขในการใช้ค่าบริการถึง สามพัน บาทต่อเดือนเลยนะคะ ต่อหนึ่งบัตรประชาชน แต่สำหรับสิทธิพิเศษนี้นะคะ True Black Family ให้คุณใช้เพียงแค่เดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เอกสารก็ไม่ยากเลยนะคะ ในการที่จะขอรับสิทธิ์ค่ะ ก็จะตรวจสอบเพียงแค่ถ้าหากว่าคุณเป็น ครอบครัวเดียวกัน นามสกุลเดียวกันนะคะ ก็ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าบัตรประชาชนนามสกุลไม่ตรงกันนะคะ ก็ใช้เป็นเพียงแค่สำเนาบัตรประชาชน ขออภัยค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ที่แสดงเห็นถึงบิดามารดาชื่อเดียวกันนะคะ เพื่อแสดงว่าคุณเป็นพี่น้องกันนะคะ หรือว่าในส่วนของสามีภรรยานะคะ คุณก็ใช้เป็นทะเบียนสมรสนะคะ เพื่อในการยืนยันรับสิทธิ์นะคะ เพื่อมาเป็นสมาชิก True Black Card ได้เช่นกันค่ะ เห็นไหมล่ะคะ สิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ ที่จะมอบให้กับลูกค้า พิเศษอย่างทุกท่านที่เป็น Black Card นะคะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่ True Sphere ทุกสาขาค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Sphere คงต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ